ม่วงนะครับเป็นการจำลองนะลูกนะวิ่งตั้งแต่เตาปูนนะครับ จนถึงคู่ในเลยนะอ่ะเด็กๆคนไหนเคยขึ้นรถไฟฟ้ามั่งโอเคเคยขึ้นรถไฟฟ้านะ ไปกับใครครับ ไปกับคุณแม่นะ ไปกับคุณแม่ก่อนเราจะขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยเราจะต้องมีอะไรก่อนลูก ตั๋วอ่านี่ดูได้เลย นี่มี
นี่ตั๋วตั๋วแบบนี้
สีอะไรลูกดูซิไหนตอบสิสีดำนะ สีดำเราจะซื้อตั๋วนะครับ จากเครื่องขายตั๋วอัตโนมัติทางด้านนี้เลยเห็นไหมลูกเห็นไหมครับอ่าลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าน้องๆคนไหนนะครับ ซื้อไม่เป็นลูกนะ
คุณครูขึ้นด้านบนได้นะคะ
เราจะซื้อจากตู้ขายตั๋วจะมีคนมาขายตั๋วให้เรานะ
อ๋อ ว่า เก็บได้
เข้าใจไหมลูกกำลังหันนะกำลังหันนะ
เข้าตั๋วแล้ว
อ่าเด็กๆครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะ เห็นอะไรในมือพี่ไหมอะไรตั๋วใช่ไหมลูกอ่าก่อนที่เราจะขึ้นรถไฟฟ้าได้นะครับ เราจะนำตั๋วมาสแกนที่เครื่องนะครับ เครื่องก็จะเปิดให้เรา
เห็นไหมตลอดทางในรถไฟฟ้าตื่นเต้น
แล้วเราก็จะสามารถไปยืนรอรถไฟฟ้าได้ใช่ไหมลูก
เด็กไม่ค่อยได้เห็น
แต่ขั้นตอนการยืนรอรถไฟฟ้าก็มีอีกเหมือนกันนะครับอ่าเด็กๆมองมาทางนี้เลย เห็นเส้นสีเหลืองนี่ไหมลูก อ่าอันนี้คือเส้นความปลอดภัยนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยยืนเกินไปปุ๊บรถไฟฟ้าวิ่งมาด้วยความเร็วสูง จะมีแรงดูดนะครับ แรงลมดูดใช่ดูดเราลงไปที่รางรถไฟฟ้าเกิดอุบัติเหตุถึงชีวิตน้องๆกลัวไหมลูก กลัวนะกลัวนะครั้ง.